สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ Channel ที เจ เอ็กซ์ Gaming นะครับ จะมาลองเกมใหม่ เป็นเกม Free to Play จากประเทศยูเครนนะครับ ซึ่งสร้างโดยสตูดิโอที่ชื่อว่า Frag Lab นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ตอนนี้อยู่ในช่วง Early Access และเปิดมาตั้งแต่วันที่อ่าวันที่ แปด กันยานะครับ เกมนี้กระแสค่อนข้างดีเลยครับ เนื่องจากเป็นเกมที่มีระบบที่เข้าใจง่ายสมดุล แล้วผมมองว่าไม่เป็นเกมที่ pay to win นะครับ เพราะว่าอาวุธทุกชิ้นเนี่ยสามารถปลดล็อกจากผู้เล่นนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็น Arena Shooter นะครับ แบ่งออกเป็น สอง โหมดแยกออกจากกัน อ่าโหมดแรกจะเป็นโหมด พี วี อี ชื่อโหมดว่า Expedition นะครับ จะเป็นโหมดคล้ายๆกับอ่าอ่าแนวแบบออกแนวแบบ roguelike นะครับ อย่างในพวกเกม Hades อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งซึ่งเป็นโหมดที่จะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ ก็คือโหมด versus นะครับ โดยในคลิปนี้นะ ผมก็จะมาลองโหมด พี วี พี เป็นหลักนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยโหมด พี วี พี ก็มีโหมดย่อยอยู่ สาม โหมดนะครับ ถ้าอ่านตามชื่อเลยก็จะมี Conquest นะครับ ซึ่งมันจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น Conquest แบบ Battlefield นะครับ มันเป็นโหมดที่โคตรจะเหมือน Hardpoint ใน Call of Duty เลย ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดอ่า Escort นะครับ โหมดนี้ถ้าคนที่เล่น Overwatch เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดี มันเป็นโหมดดัน payload ดีๆ นี่เองของ Overwatch ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ map เดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโหมด Team Deathmatch นะครับ ขวัญใจชาว run and gun ที่ถอดสมองออกมายิงกันนั่นเองนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีกลิ่นลูกผสมระหว่าง Call of Duty Black Ops โฟร์ และ Apex Legends นะครับ โดยที่ระบบการเล่นบางโหมดเนี่ยจะคล้ายๆกับ Overwatch นิดๆ อย่างเช่น Escort ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ เกมนี้จะมีฮีโร่มาให้เราประมาณ แปด ตัวนะครับ ให้เราเลือกเล่นก่อนเข้าเกม จะเหมือน Overwatch เลย จะเหมือน Call of Duty Black Ops โฟร์ เลย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป มี ulti มี Movement ต่างๆ ที่แตกต่างกันไป อย่างตัวที่ผมเล่นในคลิปเนี่ย ก็จะมี ulti ในการเปิดปืนกล Gatling Gun นะครับ และมีความสามารถในการถีบเวลาที่เราจะถีบเข้าเข้าแบบถีบประตูอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะทำให้ผมสามารถเข้าไปในบางส่วนของแผนที่ได้ หลักๆตัวที่ผมชอบจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว snipe ที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ซึ่งตัว snipe เนี่ยมันจะมี ulti เปิด snipe เทพที่โคตรจะ โอ พี แล้วก็มีความสามารถในการปีนป่ายขึ้นที่สูงได้นะครับ ในขณะที่ตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันจะต้องใช้ การดันกล่องถีบกล่องนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับ Overwatch ครับ แต่เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยจะมี movement ความสามารถพิเศษต่างๆ ที่ทำให้เรา access ไปในบางส่วนของ map ได้ไวขึ้น หรือวิ่งไวขึ้น อ่าอย่างเช่น teleport ได้ หายตัวได้ สามารถปีนไปที่สูงๆได้นั่นเอง ระบบเงินในเกมนี้นะครับ ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง เหรียญที่ได้จากการเล่นจบในแต่ละตาในแต่ละตา เพื่อนำเงินตรงนี้มาซื้อปืนนะครับ สอง เหรียญที่มาจากการเติมเงิน ซึ่งจะสามารถนำค่าเงินเนี่ย ซึ่งมันเป็นเงินแบบสีเหลืองๆเนี่ย ตรงนี้เอาไปซื้อของใน store ได้นะครับ รวมถึงเราอาจจะสามารถปลดเหรียญตรงนี้ได้จากการทำภารกิจบ้าง แต่ผมมองว่ามันอาจจะไม่เยอะหรือพวก Battle Pass อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ สาม เหรียญ Blueprint อันนี้ผมมองว่าเป็นเหรียญสำคัญเลย คือค่าเงินที่ได้จากการทำ mission หรือ task ต่างๆ ในเกม เช่น ใช้ ฮีโร่ตัวนี้ โอเปอเรเตอร์ตัวนี้ สไลด์ยิง สาม ครั้งอะไรแบบนี้ หรือเข้าไปเล่นในโหมดอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราหลังจากที่เราได้เงิน Blueprint ส่วนนี้มาเนี่ย เราก็สามารถนำมา craft item พิเศษที่ที่มันสามารถช่วยบวก stat ทำให้ปืนเรายิงได้ดีขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตนะ มันจะมีการเหมือนกับดราม่า pay to win อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะคนที่เติมเงินมักจะได้ ค่าเงินอะไรอย่างนี้ปลดล็อกอะไรอย่างนี้ง่ายกว่า จะสามารถทำให้เขาได้ปืนที่มันยิงดีกว่า คนทั่วไปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็ลองไปตำกันดูได้นะครับ อยู่ใน Steam นะครับ สามารถ search search ได้เลยอ่า shatterline นะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกอยู่ที่อยู่ในอ่าอ่า Early Access นะครับ ซึ่งก็สามารถเข้าไปกดเอ่อ wish list นะครับ เพื่อทดสอบลองเข้าไปเล่นเล่นดูได้เลยครับ เห็นรอบนี้เขาบอกจะไม่รีเซ็ตแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวเวลาที่เหลือก็จะให้ท่านผู้ชมได้ ชม gameplay ที่เหลือของผมต่อนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ทางทางเอ่อ channel Arc TJX Gaming ของผม ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ
We're past the equator. Stay focused.
I'm gonna make it rain. A miracle Him. Take me to space.
Hurts, don't it?
Victory is near. Don't screw it up.
That was. Reloading. Cover me. Gotcha, spaceman.
An impressive performance.